สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo คลิปนี้นะคะเบลก็จะพาตือป๋วยก่ายนะคะ แล้วก็พิกเล็ตแฟนของตือเนี่ยมาเจอกันค่ะทุกคนวันนี้พิกเล็ตเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วนะคะ แผลแห้งแล้วอะไรแล้วนะแล้วเบลก็ปิดแผลอย่างดีแล้วนะคะ ดังนั้นไม่น่าจะมีการติดเชื้ออะไรได้นะคะทำไมอะ
จะขวิดน้องอ่ะ
ไม่ขวีดหรอกดูดิเขารักน้องกันแหมพี่น้องรักกันนะคะ
ไม่ทำอะไร
ให้เอามาให้เอาน้องออกมา ดูสิตือไม่ไหวตือบอกตืออยากเจอน้องตืออยากเจอน้องน้องอยากเจอพี่มาพาไปอึก่อนเร็วน่าจะปวดอึแน่ๆเลยใช่ไหมกันตือหน่อยกันตือหน่อย อุ้ยดูสิอุ้ยดูสิอุ้ยดูสิ
อย่าใกล้ปากเขาอย่าใกล้ปากเขา
อุ้ย อุ้ยทำไมอ่ะ
ไม่จะกินพี่ตือ
จะกินพี่ตือเหรอ
งับใจเลย
จะกินพี่ตือแล้วเหรอ อุ้ยดูดิเขาชอบพี่ตือมากเลยอะ
เอ้ยตือขวิดตือขวิด
ผิดเหรอ อุ้ยเขาจะกินนมตือแกเขาจะกินนมตือแกรู้ว่าเขาจะกินนมตือ แกเขาจะกินนมตือ <laughs> ไม่ใช่นะพี่ตือไม่ใช่
ตือไม่ใช่แม่หนู
ตือไม่ใช่แม่หนู ไม่ใช่ค่ะพิกเล็ตพิกเล็ตเข้าใจผิดแล้วไม่ใช่ค่ะพิกเล็ตพี่ตือเป็นผู้ชายนะคะไม่ใช่ปกตินะคะหมูแคระ ก็จะอึตามสนามหญ้าอย่างนี้แหละค่ะ เหมือนจะไม่ปวด
อ๋อ
ปวดไหมปวดนี่ไง
นี่ไง นี่ไงเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
หิว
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 อยากกินน้องเหรอ
หิว
กินน้องไม่ได้
กูตือทำหน้าแบบหิวอ่ะ
ระวังนะแกระวังแกต้องจับแกต้องจับแกต้องจับปากตืองาบเดียวเลยนะ อ๋อพี่ตืออือพี่ตืออือ พี่ตืออือแต่กลัวน้อง พิกเล็ตพิกเล็ตมานี่
ไม่เอาไม่ต้องไม่ต้อง
พิกเล็ตมานี่อาจ้าจ้าอาจ้าจ้าจ้า ไม่เอาค่ะไม่แกล้งพี่ตือ ตือกลัวน้องแน่เลยอ่ะเขาว่าแกระวังแกระวัง
เธอกลัวเธอกลัว
โอเคอุ้มตือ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 ตือกลัวน้องตือกลัวน้องป่ะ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 โอเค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 โอ้ยเขาตัวเล็กนิดเดียวตือพิกเล็ตอยู่ไหน ระวังเอาพี่ตือไปเก็บไปตรงคอกแป๊บนึงก่อน
ได้ได้ได้
กลัวน้องแป๊บนึงแป๊บนึง ดีใจอ่ะทุกคน ดีใจที่ได้เห็นพิกเล็ตได้มาวิ่งสนามหญ้านะคะเพราะว่าตอนแรกอ่ะตอนที่เราเห็นสภาพพิกเล็ตโดนกัดอ่ะคือแบบถ้าตอนนั้นโบคิดเลยว่าแบบโหพิกเล็ตมีอายุได้แค่20 วันไม่น่ามาจบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเขายังมีชีวิตได้อีกเยอะเลยอะไรแบบนี้แต่เบลเห็นแบบนี้แล้วแบบรู้สึกชื่นใจมากๆเลยค่ะนี่คืออุปกรณ์เก็บอึหมูนะคะ อย่างนั้นแน่ อึตือขนาดเท่าตัวพิกเล็ตเลย
เออจริงไง
ค่ะกระปุกกระปุกปุย เบลยังไม่ให้กระปุกลงดินนะคะดังนั้นก็เลยมารับแสงแดดเฉยๆใช่ไหมคะกระปุกไปไหนคะพิก ไปหาพี่ตือ เออ no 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 ค่ะ no ค่ะ no ค่ะ ไม่เอานะคะ ดูดิทุกคนคอกนี้ใช้ตั้งแต่ ทำตั้งแต่วันนั้นนะคะจนวันนี้ออกไหมคะ
อ๋อไม่ไป
กระปุกปุยมา ออกมาได้มา ออกได้อยู่บนอันนี้เป็นหญ้าปลอมนะคะไม่ใช่หญ้าจริงยังลงดินไม่ได้นะคะกระปุกปุย ว่าไงคะกระปุก กระปุก ปุก ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับหนูเลยกระปุก ปุกแล้ว
โคตรเชื่องเลย
ปุกมา แล้ว เอ้าเฮ้ยขึ้นได้แล้วเหรอ ไม่เกี่ยวกับหนูไม่เกี่ยวกับหนูดูพิกเล็ตอีกทีหนึ่งแกลิกไปพิกเล็ต พิกเล็ตมา โอ้โห เก่งมาก มาเองไงหรอไม่เอาไม่เอาไม่ไปหาพี่ปุกนะพี่ปุกไปไหนแล้วอ่ะ พี่ปุกปุกขนฟูแล้วนะ ปุกขนฟูแล้วนะ โอ้ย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 
หนูจะทำอะไรครับ อืม ปะตือ ปะตือ กลัวไหมอ่ะ
กลัวไหมอ่ะ กลัวน้องไหม ไม่เอาไม่เอาไม่แกล้งพี่ตือนะเนี่ยเราต้องจับไว้ตลอดนะคะคือเบลคิดว่าตือไม่ทำอะไรหรอกแต่เราก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ
เผื่อเขางับเนาะชึบดึง
ใช่ใช่ใช่ชุดเดียว ไม่
ไม่ได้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 
เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ออกเลย
ไม่เอาแล้วมานี่เลย ก็หนูดื้ออ่ะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปเลย ไม่ต้อง เห็นนะ พิกเล็ต พิกเล็ตหยุด พี่ตือ พิกเล็ตมานี่ พิกเล็ตไม่เอาโอเคมาเก็บก่อนมาเก็บก่อนโอเค ก่อน ไปพอก่อนนะวันนี้เล่นแค่นี้พอ ไม่ใช่ว่าตือจะทำร้ายนะตือไม่ทำอะไรน้องหรอกแต่ว่าอะไรก็ตามที่มันไม่100%อ่ะทุกคนเราก็ต้อง save ไว้นะคะโดยการที่เราต้องจับตัวพี่เนาะอย่าไปจับตัวน้องเข้าใจปะน้องชอบหนูมากเลยแต่ว่าพิกเล็ตชอบตือมากเลยเนาะ
ชอบมากเดินหาอย่างเดียว
เขานึกว่าตือเป็นแม่เขา
เออ
โอเควันนี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอนะคะเอามาเจอกันครั้งแรกเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เจอกันเยอะเพราะด้วยความที่พิกเล็ตเองก็ป่วยด้วยเนาะแล้วก็ยังเด็กอยู่ด้วยตือเองก็ไม่รู้ว่าอารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะเพราะเขาก็ยังไม่เคยเจอหมูตัวเดียวกันเนาะว่าแบบ เบลก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะดุหรือเปล่าสำหรับการเจอพวกเดียวกันอย่างนี้นะคะแต่ว่าดูแล้วก็เหมือนจะโอเคนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์แปลกอาจจะเชื่อใจคุณยากเนาะแต่ถ้าเกิดเขารักคุณแล้วนะคะเขาก็จะรักคุณไปตลอดชีวิตเลยค่ะดังนั้นเลี้ยงเขาให้ดีๆนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย